สวัสดีทุกท่านนะครับผมอาจารย์ดำรงจินตศิริกูลนะครับจากวิทยาลัยเทคนิคระยองนะครับก็อันนี้เป็น Facebook ของผมนะครับก็ ปัจจุบันเนี้ยนะครับก็สอนอยู่ในเทคนิคระยอง นะครับเป็นครูชำนาญการพิเศษตอนนี้สอนมา ยี่สิบ ปีแล้วครับแต่ว่าจะมาตกผลึกภายใน สิบ นาทีนะครับอาจจะเร็วสักนิดนึงนะครับทุกวันนี้ก็ทำงานหลายอย่างนะครับมีทั้ง Up Skill Reskill พัฒนาคนเพื่อมุ่งสู่ อี อี ซี ด้วยนะครับถ้าทุกท่านพอได้ยิน เรามาพูดถึงว่าเทคนิคนะครับระยองเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมสอนนักศึกษาเนี่ยสอนยังไงบ้างผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยอาจจะมีหลักสูตรในการเรียนการสอนผมเนี่ยเทอมนึงเนี่ยสอนประมาณห้าวิชานะครับ ปีนึงเนี่ยผมสอนประมาณสิบวิชา นะครับก็มีสิ่งที่ผมต้องสอนแล้วก็สิ่งที่อยากสอน นะครับเรามาดูว่าผมจะสอนยังไงปัญหาหลักเลยผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมือหรือไม่มี คราวนี้เราจะมาจัดการเรียนรู้เนี่ยให้นักศึกษาเราประสบความสำเร็จเนี่ยผมแยกเป็นสองเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งเราเรียกว่า hard side นะครับก็คือหมายความว่าเราสอนนักศึกษาเนี่ยตามตำราทุกอย่างเลยนะครับสอนตามคู่มือสอนตามหนังสือนะครับแต่ต้องบอกนะครับว่าระดับปวสเนี่ยส่วนใหญ่เราไม่ค่อยมีหนังสือนะครับเราจะมีเฉพาะคู่มือการใช้งานมากกว่าฉะนั้นเราก็จะเน้น พวกเกี่ยวกับของจริงนะครับที่เรามาสอนเรียกว่า hard side ส่วนอีกฝั่งนึงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเรียกว่า soft side นะครับฉะนั้นเราจะต้องมีกระบวนการ soft side นะครับก็คือเราพูดง่ายว่าเทคนิคและวิธีการคิดนะครับฉะนั้นกระบวนการในการจัดการเรียนรู้เนี่ย ตัวของผู้สอนเนี่ยนะครับหรือจะเรียกว่าครูหรือจะเรียกอะไรก็ได้นะครับผม บางลูกศิษย์ผมบางคนยังเรียกผมว่าพี่เลยนะครับฉะนั้นกระบวนการเนี่ยเราก็ต้องการฝึกนักศึกษาเราให้มีทักษะนะครับในการเรียนการสอนซึ่งเราเรียกว่า skill นะครับซึ่งต้องทำซ้ำๆฉะนั้น ครูผู้สอนเนี่ยต้องจัดนะครับจัดสถานที่นะครับจัดเครื่องไม้เครื่องมือซึ่งเราเรียกว่าวิธีการสอนเนี่ยให้มันเกิดเทคนิคขึ้นมาให้ได้นะครับฉะนั้นสรุปได้ก็คือหมายว่าต้องสอนให้มีองค์ความรู้ซึ่งผมจะเรียกว่า know how หรือเรียกว่า transfer เรามาดูครับผมสอนอะไรนะครับจากรูปนี้นะครับก็จะมีสองฝั่งนะครับมีเราเรียกว่าตัวของ education gate กับตัวหนึ่งคือ industrial gate นะครับถ้ามองนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยเป็น robot สี่แกนนะครับด้านขวาเนี่ยเป็น robot ขนาดหกแกนนะครับ บางที่เนี่ยไม่มีเลือกด้วยซ้ำไป robot แต่ก็จะต้องสอนวิชา robot นะครับซึ่งตอนนี้ กำลังมาแรงมากครับ นะครับคุณจะสอนยังไงในเมื่อคุณไม่มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับในการเรียนการสอน นะครับอันนี้คือเป็นประเด็นหนึ่งเลยนะครับคุณจะทำยังไงนะครับอันนี้ต้องมาคิดก่อนนะครับว่าคุณจะสอนแบบไหน สิ่งที่ผลิตมาเพื่อการศึกษากับสิ่งที่ผลิตมาในโรงงานอุตสาหกรรมจริงๆนะครับอันนี้คุณต้องคิดละเหมือนกันครับนักศึกษาจบไปแล้วเนี่ยไปทำงานอะไรได้บ้าง เรียนที่วิทยาลัยนะครับคุณได้เรียนอะไรครับทฤษฎีความรู้นะครับสังเกตว่านักศึกษาผมเนี่ย สองคนเขียนโปรแกรมอุปกรณ์มีเครื่องเดียวนะครับได้ทำตามแบบที่ผลกำหนดถูกต้อง แต่ไปโรงงานนะครับโอ้โหมีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะมากครับต่อกันตู้เต็มไปหมดเลยครับ นะครับแต่คุณต้องทำงานคนเดียวด้วยนะครับ นะครับคุณต้องรับผิดชอบงานให้เสร็จนะครับไม่งั้นเขาก็ไม่จ้างคุณนะครับฉะนั้นคุณต้องมีการ transfer ความรู้จากโรงเรียนเนี่ยไปทำงานให้ได้อันนี้เป็นสิ่งที่นักศึกษาต้องทำให้ได้แล้วเราเนี่ยจะต้องจัดสถานการณ์นะครับทำยังไงให้ประยุกต์ได้ทั้งๆที่เครื่องไม้เครื่องมือเราอ่ะก็ไม่เหมือนโรงงานนะครับอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดนะครับเรียนที่วิไลนะครับเรามาเรียนการควบคุม robot นะครับพอไปทำงานจริงๆเกิดอะไรครับดูนะครับนักศึกษาผมเรียนที่โรงเรียนมี robot หนึ่งตัวครับควบคุม พอไปโรงงานครับโอ้โห robot ทำงานกันไม่หยุดไม่หย่อนเลย นะครับทำงานแบบเต็มที่ นะครับคือพูดง่ายๆว่าคุณจะเกิดความรู้นะครับที่โรงเรียนนะครับเพื่อส่งถ่ายความรู้เนี่ยไปโรงงานได้ไหมนะครับถ้าเกิดคุณจะสอนนะครับอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับเทคนิคนะครับการเรียนการสอน อย่างที่บอกครับ Industrial Grade Education Grade เรียน robot ไปยี่ห้อหนึ่งนะครับแต่ไปทำงานจริงๆเนี่ยถ้ามันได้ตามที่เราเรียนรู้ทฤษฎีมาเนี่ย เหมือนกับว่าครูบางคนสอนทฤษฎีหลักการเดียวเลยนักศึกษาไม่ได้ลงมือทำเลยนะครับไม่ได้ฝึกปฏิบัตินะครับก็จะไม่เกิดความชำนาญเลยนะครับทำได้ตามแบบแต่สิ่งที่สำคัญครับส่งถ่ายความรู้ได้ไหมครับเพราะว่าความจริงในโรงงานนะครับคุณต้องทานไฟองค์ความรู้ครับมี robot อย่างเงี้ยบอกมีสิบยี่ห้อครับแต่ละประเทศที่ผลิต robot ขึ้นมานะครับเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าจริงๆนะครับมีห้าสิบกว่ายี่ห้อครับคุณจะไปฟลุกเจอไหมสิ่งที่คุณเรียนมาฉะนั้นสิ่งที่คุณได้ครับคุณเรียนมาเราผลิตนักศึกษาไปนะครับได้มาเอาคำเลยครับความจริงในโรงงานเนี่ยนักศึกษาเราเนี่ย how to พัฒนาความสามารถในการทำงานได้ไหมครับจบไปเนี่ยโฟกัสงานที่ทำไหมครับเรียนรู้การทำงานร่วมกันได้ไหมครับทำงานให้เต็มที่ได้ไหมสุดท้ายเนี่ยนักศึกษาเราเนี่ยดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิตได้ไหมอันนี้เนี่ยโรงงานต้องการมากเลยเรามาดูครับเริ่มต้นนะครับของผมเนี่ยพัฒนาเด็กยังไงนะครับผมต้องสร้างทักษะทำซ้ำๆครับนะครับสร้างสถานการณ์ปฏิบัติงานจริงนะครับเพิ่มปัญหาและอุปสรรคสร้างความซับซ้อนเชื่อมโยงให้มากขึ้นถ้าพูดง่ายก็คือวางยาเลยครับนะสร้างปัญหาให้เด็กนะครับโจทย์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเด็กทำได้เขาก็จะเริ่มเป็นนะครับเริ่มมีความเก่งกาจขึ้นง่ายๆนะครับงั้นเรามาดูครับ กระบวนการของผมรับนักศึกษาเข้ามาเรียนผมเนี่ยรับนักศึกษาปวชเข้ามาเรียนนะครับผมจัดแผนกของผมเปิดเฉพาะปวสเท่านั้นผมไม่สนใจเลยครับนักศึกษาผมเป็นผู้ชายผู้หญิงจะเก่งไม่เก่งผมไม่สนครับ แต่สิ่งที่สำคัญครับกระบวนการที่ผมให้นักศึกษาเนี่ยต้องเริ่มจากการสร้างเป้าหมาย นะครับสร้างทัศนคติปรับทัศนคตินะครับแล้วก็บูรณาการกิจกรรม นะครับและสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะครับก็คือการ reflection ครับได้เห็นอะไรเจอข้อมูลอะไรคิดอะไรกับสิ่งที่เห็นนำมาใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างเมื่อไหร่จะเริ่มทำ นั้นนักศึกษาเนี่ยที่จบการศึกษามาเนี่ยนะครับจะต้องทำงานอย่างมีความสุขนะครับสามารถปรับตัวเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องสุดท้ายก็คือหมายความว่าคุณต้อง transfer องค์ความรู้เนี่ยจากวิทยาลัยคุณเนี่ยไปทำงานจริงๆได้สร้างโน้ตฮาวขึ้นมาได้ เริ่มต้นนะครับผมก็ต้องเริ่มจัดกลุ่มไลน์ของนักศึกษานักศึกษาเข้ามาเรียนปุ๊บเราสร้างกลุ่มไลน์โดยที่กลุ่มไลน์ของผมเนี่ยมีผู้ปกครองเลยครับ นะครับผู้ปกครองเข้ามาเลยครับเราสอนอะไรนะครับเราโพสต์ครับให้ผู้ปกครองเห็นด้วยนะครับว่าวันนี้ทำอะไรเรียนอะไรนะครับนักศึกษาก็จะได้ดูลูกตัวเองไปด้วยนะครับนะครับจะได้เห็นนะครับนักศึกษาคนไหนมาเรียนไม่มาเรียนนะครับเราสอบถามพยายามให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมนะครับ แล้วเราก็สร้างเป้าหมายเรามีรุ่นพี่นะครับเข้ามาเยี่ยมเยียนบ่อยมากเลยนะครับเข้ามาพูดคุยผมพูดเสมอว่าวันนี้คุณนั่งฟังรุ่นพี่วันหน้าคุณก็มายืนพูดหน้าห้องให้รุ่นน้องฟังบ้างนั้นก็จะมีรุ่นพี่เข้ามาเยี่ยมเยียนใครว่างมาครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้นักศึกษาเราเข้าใจนะครับว่าคุณมีเป้าหมายอย่างไรนะครับทางเดินของคุณเนี่ยมั่นคงไหมนะครับสร้างเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับนักศึกษาผมจะได้ไม่สับสนนะครับเรียนไปยิ่งเยอะยิ่งสับสนว่าเรียนไปทำอะไรนะครับทัศนคติง่ายๆนะครับการแนะนำตัวภาษาอังกฤษนะครับฝึกท่องทุกวันครับการเช็คชื่อของผมเนี่ยให้แนะนำภาษาอังกฤษตัวเองครับ introduce yourself นะครับพูดบ่อยๆครับนะครับจับไมค์บ่อยๆครับพยายามพูดจนตัวเองเนี่ยมีความชินนะครับแล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยศึกษาความสำเร็จนะศึกษาสรุปวิธีการคิดของผู้อื่นโดยเราจัดการเรียนการสอนเลยนะครับเป็นวิชาที่เกี่ยวกับทักษะการคิดเราเรียกว่าการคิดอย่างเป็นระบบนะครับให้นักศึกษาค้นคว้านะครับเข้ามาแชร์กันในกลุ่ม Facebook นะครับฝึกให้นักศึกษารู้กิจกรรมที่เราทำ สุดท้ายอีกนะครับเราก็บูรณาการงานกิจกรรมเช่นเราจะเอานักศึกษาเราไปทำงานกิจกรรมในวิทยาลัยนะครับมองมองสิ่งที่เราช่วยเหลือได้สิ่งที่เราทำได้แต่เราก็สอดแทรกวิธีการคิดนะครับเริ่มต้นจากที่ว่าเราก็ต้องมาไล่ขั้นตอนนะครับในการทำนะครับว่าเราจะไปทำอะไรนะครับวิเคราะห์ปัญหาอันตรายที่เกิดจากกิจกรรมที่เราจะทำที่มันเกิดขึ้นนะครับอันนี้เราก็ต้องเรียกว่าเราวิเคราะห์ความอันตรายจากการปฏิบัติงานซึ่งโรงงานอุตสาหกรรมต้องการมากครับแล้วนักศึกษาก็ต้อง present ครับการหยั่งรู้ระวังภัยกิจกรรม เค วาย ที นะครับพยายามทำให้มีความมุ่งมั่นตระหนักถึงความเป็น safety อันนี้เราก็ทำนะครับแล้วก็เมื่อนักศึกษาเข้าใจนักศึกษาจะแบ่งหน้าที่กันสร้างทีมเวิร์คขึ้นมานะครับสร้างความเป็นผู้นำขึ้นมานะครับแล้วก็มาทำการ reflection นะครับสะท้อนความคิดเห็นสรุปงานที่เราทำฉะนั้นพวกนี้เนี่ยเป็นองค์ประกอบที่เราพยายามทำบ่อยๆนะครับเมื่อเขาทำบ่อยๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มเข้าใจ นะครับว่าเขาทำนะครับทำยังไงสร้างยังไงวางแผนยังไง ผู้นำจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติครับไม่เคยบอกว่าใครจะเป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับใครมีความสามารถคุณนำเพื่อนได้เลยนะครับแล้วนักศึกษาก็ทำโปรเจกต์ครับซึ่งระดับของเทคนิคเนี่ยเราต้องทำโปรเจกต์อยู่แล้วซึ่งไอ้โปรเจกต์พวกนี้คุณชอบอะไรคุณมาเสนอเลยครับฉะนั้นแผนกเนี่ยเรามีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะนะครับโรงงานบริจาคมารุ่นพี่ให้มานะครับเราก็ใช้ของเก่าๆนะครับของมือสองนะครับเอามาดัดแปลงคนทำปีที่แล้วนะครับรุ่นพี่จบไปก็เอาของรุ่นที่แล้วนะครับมาปรับปรุงมา modify เพิ่มขึ้นนะครับนักศึกษาก็ไม่ต้องเสียเงินเยอะนะครับแล้วก็ทำเพื่อให้เป็นสื่อการเรียนการสอนด้วยนะครับเพื่อจะไปสอนต่อไปฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเราจะมีการสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในตัวของโปรเจกต์ที่เราสร้างขึ้นมานะครับดังนั้นต่อมานะครับนักศึกษาไปฝึกงานเนี่ยในสถานประกอบการก็ให้โจทย์ให้นักศึกษาเลยครับคุณต้องไปทำกิจกรรมเรียกว่าไคเซนนะซึ่งโรงงานเนี่ยทำเนี่ยเราเรียกว่าปรับปรุงคุณภาพนะครับเพื่อการทำงานที่ดีขึ้นนั้นนักศึกษาเข้าไปในโรงงานเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเห็นไอ้นู่นก็รู้สึกหงุดหงิดนะครับอยากจะปรับปรุงไปหมดเลยนะครับมองจุดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับสร้างเป็นโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วก็เสนอโรงงานอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่เราพยายามให้นักศึกษาทำนะครับสุดท้ายนะครับเรามุ่งหวังให้นักศึกษาเราเนี่ยสอนผู้อื่นเป็นนะครับถ้าคุณพยายามสอนผู้อื่นเป็นผู้นำนะครับพยายามไปสอนเพื่อนพยายามไปติวเพื่อนนะครับพยายามพูดบ่อยๆคุณก็จะเรียบเรียงนะครับคำพูดได้ดีนะครับอธิบายเก่งอย่างที่บอกว่าเราจะสร้างให้นักศึกษาเรามั่นใจในการไปทำงานและสัมภาษณ์งานขั้นต้นงั้นเราต้องหาโอกาสให้นักศึกษาเราทำบ่อยๆแล้วเราก็มีการส่งเสริมศักยภาพครับพานักศึกษาเราไปแข่งเขียนโปรแกรมครับไม่ว่าจะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับระบบหุ่นยนต์แขนกลนะครับนักศึกษาเราก็จะไปร่วมกิจกรรมซึ่งเป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องส่งเสริมครับถ้านักศึกษาเรามีความสามารถนะครับเรียนแล้วออกไปสู่เวทีนะครับแล้วคุณก็จะสามารถทำอะไรได้เก่งขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราทำสังเกตเห็นว่าการเรียนการสอนเนี่ยเราสอน knowledge skill attitude นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราอยากสอนถ้าถามว่าเรามีวิธีการยังไงวิธีการ soft side เป็นตัวช่วยนะครับช่วยให้นักศึกษาเนี่ยทำงาน process ให้เกิดเทคนิคได้ดีขึ้นทุกแต่ละคนมีเทคนิคที่ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเราทำบ่อยๆจะเกิดองค์ความรู้ของตัวเองซึ่งเราสามารถ transfer องค์ความรู้นะครับไปสู่ know how นะครับหลักการเนี้ยผมก็เลยเรียกว่า constructionism ซึ่งคุณสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ทำได้ขึ้นอยู่กับวิธีการสอนนะครับว่าคุณมีอะไรคุณทำอะไรประโยชน์นะครับมันจะเกิดนะครับถ้าเกิดว่าแฮมเบอร์เกอร์มันอร่อยได้เนี่ยมันต้องนัวครับนะครับมันต้องมี soft side นะครับมีสิ่งที่เสริมกันไม่ใช่ว่ามี hard side อย่างเดียวไม่ใช่แต่มีแต่เนื้อสัตว์มีแต่โปรตีนนะครับทุกอย่างมันต้องมีองค์ประกอบให้ครบนะครับความอร่อยมันถึงเกิดขึ้นแล้วแฮมเบอร์เกอร์ที่เราผลิตก็ต้องอร่อยทุกชิ้นครับไม่ใช่อร่อยเป็นบางชิ้นนะครับนักศึกษาเราไปทำงานที่ไหนนะครับโรงงานไหนก็ต้องชอบนะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากสื่อนะครับฉะนั้นผมสรุปนะครับ เราต้องการพัฒนาเด็กของเราเนี่ยให้โฟกัสงานที่ทำนะครับเรียนรู้การทำงานร่วมกันได้ กระจายทำทำงานให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเอง หลักๆนะครับ จะใช้ชีวิตยังไงตามทฤษฎี อิคิไกครับนะครับ คุณทำงานแล้วคุณถนัดไหม คุณรักไหม เลี้ยงชีพได้ไหม โลกต้องการได้ไหมครับ อันนี้ขอจบครับ สวัสดีครับ
โอเค เป็นไงครูตุ๊กตาที่พี่บอกว่าฮะเออ
หัดคอ
รุนแรงมากชัดเลย
ชัดเจนทรงพลังมากโอ้
ชัดเจน ใช่ใช่แล้ว
ชัดมาก อันนี้จะให้ตัวอย่างได้ได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคุณครูที่เพิ่งเริ่มทำ
ครับ แล้วครูตุ๊กตาพี่ไม่รู้ว่าครูตุ๊กตาจับเวลาแล้วเปล่าแต่หรือฟังจนกระทั่งเลยเวลาแล้วลืมมองเวลาหรืออยู่ในเวลาเนี่ยฮะเนี่ย
จับจับ
นะ
จับ จับเวลาค่ะ
จับนะโอเคโอเค
ก็ทุกท่านพยายามกระชับเต็มที่ค่ะ
อ่ะ โอเคโอเคก็ตรงนี้เนี่ยเอ่อเนื่องจากว่าอาจารย์ดำรงและก็น้องที่จะพูดต่อไปเนี่ยผมก็คลุกคลีอยู่กับเขาเพราะฉะนั้นณนาทีนี้ผมจะไม่ไม่ถามอะไรเขาต่อเดี๋ยวจะเป็นหน้าม้าไปผมอยากให้คนอื่นถามบ้างอะครับผม
ในแชทนี่มีพูดถึงความชัดเจนทรงพลังของอาจารย์ดำรงหลายคนมากเลยนะคะ ชื่นชมนะคะ ค่ะชัดเจนทรงพลังนะคะ แล้วก็มีคนบอกว่าวางยา <laughs> ชอบชอบวางยาปลูกต้น mindset สร้างพลังการดำเนินชีวิตเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆอันนี้จากคุณครูคมสันนะคะคำว่าวางยาเนี่ยพี่เสมาหัวเราะทำไมคะ
คือแกไม่ได้วางยาเด็กอย่างเดียววางยาผมด้วย
<laughs> ยังไงอ่ะ ยังไงคะ
ไม่ก็คืออาจารย์ดำรงกับผมนี่ก็คือเอ่อทำงานร่วมกันมานานเพราะว่าเราเปิดโรงงานให้เป็นโรงเรียนแล้วลูกศิษย์ของอาจารย์ก็ได้มา มาฝึกในโรงงานแบบทวิภาคีซึ่งอาจารย์นี่แหละก็เข้ามาพยายามเรียนรู้ แล้วก็เอาวิธีการเนี่ยไปไปปรับซึ่งบางครั้งเนี่ย ทำได้ได้มากกว่าที่เราคาดหวังตรงจุดนี้นะครับและหลายๆอย่างก็กลับมามาแชร์เราหรือมาบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยผมทำตรงนี้ไปแล้ว หรือคล้ายๆกับลองว่าเฮ้ยพี่เสมาได้มองมุมนี้หรือยังอันนี้คือมองว่าแกก็วางยาผมกันแต่ตรงนี้เป็นการวางยาที่ทำให้ผมพัฒนาขึ้นนะครับผม
อืม
อ่า
เหมือนแบบเออจริงๆถ้าถ้าแปลงเป็นภาษาทางการศึกษาอาจจะแปลว่าเหมือนแบบเออสร้างแรงจูงใจเหรอให้ให้เราแบบเหมือนอยากกระโจนเข้าไปทำอย่างนี้หรือเปล่าคะอาจารย์ดำรงวางยาเนี่ยค่ะ
เออผมผมผมสื่อเรื่องนึงเนาะ คือมันมีสองประเด็นนะคือถ้าเกิดเรา
ค่ะ
ผมเคยตอนผมเรียนปริญญาตรีมีอาจารย์ท่านหนึ่งเป็นด็อกเตอร์นะสอนเรื่องวิธีการสอน พอเราถามอาจารย์ปุ๊บเนี่ยอาจารย์อึ้ง อาจารย์คิดว่าเราถามลึก คือบางครั้งเนี่ยการสื่อสารเนี่ยคนที่ระดับสูงกว่าเด็กเนี่ยบางทีเนี่ยต้องต้องเปิดใจสักนิดนึงผมคิดว่าเนาะ บางทีเนี่ยเด็กถามเนี่ยบางทีเขาไม่รู้จริงๆและยิ่งเด็กสมัยนี้เนี่ยเขาไม่รู้จริงๆเขาถามแต่ครูบางคนก็เฮ้ย คุณคุณถามอะไรเนี่ยคือแบบ คือ มันต้องเปิดใจมากขนาดสมัยผมเรียนเนี่ยยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยผมยังรู้สึกเลยเฮ้ยเราถามง่ายๆแต่อาจารย์ทำไมมองหลาย step แท้ กลายเป็นแบบโดนหมายหัวอีก มันมันกลายเป็นแบบเฮ้ยมันไม่ใช่ฉะนั้นเด็กทุกคนก็จะไม่กล้าถาม ซึ่งมันจะเป็นประเด็นเรื่องการ communication การสื่อสาร อีกส่วนหนึ่งคำว่าวางยาหรือว่าเวลาเราสอนถ้าเราสอนไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเก่ง เราจะรู้เลยว่าเรา เราเราจะให้เด็กถามเนี่ยเราต้องวางไว้ เดี๋ยวเด็กไปเจอปุ๊บเขาจะวิ่งมาถามเราเราปล่อยไม่หมด ฉะนั้นจะมีเด็กที่เขาคิดตามเส้นทางที่เราเดินโดยที่เราไม่บอก
คือไม่ต้องบอกหมด
งั้นเดี๋ยว อ่าเราไม่บอกเราจะรู้ว่าเดี๋ยวถ้าเขาทำเนี่ยเดี๋ยวเขาเจอเดี๋ยวเขาจะเป็นผู้นำเพื่อนคนในกลุ่มได้แล้วเขาก็จะมาถามเราแล้วเราก็จะปล่อยเขาพอปล่อยเขาเขาไปทดลองทำปุ๊บเขาจะแสดงว่าเขาเนี่ยเก่งมากเลย
เออ
เขาก็จะโชว์เพื่อนได้อย่างเงี้ยอันนี้คือกิจกรรมที่เราถ้าถ้าเกิดอาจารย์ท่านใดสอนเรื่อยๆจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาและอาจารย์จะมีความสุขมากเลยว่าเฮ้ย
อืม
มันมีเด็กที่คิดตาม step เราได้ แต่ถ้าเกิดเขาคิดไม่ได้อาจารย์ต้องรีบเฉลยไม่อย่าไปปล่อยเขาสับสนต่อไป อันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าอาจารย์ทุกคนทำได้เนี่ยเด็กก็จะแบบ รู้จักการวิธีการค้นหาแล้วก็มีการสรุป ผมผมมีการ reflection บางครั้งลูกศิษย์ผมพอจบเทอมบอกว่าผมเรียนอาจารย์มาเนี่ยผมเดาไม่ออกเลยวันนี้จะเรียนอะไร แล้วก็เรียนไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย
<laughs>
ผมก็บอกก็บอกว่าแล้วชีวิตจริงมันเป็นอย่างนี้ไหมล่ะ
อื
คือ
ม
คือถ้าเกิดว่าคุณนั้นเด็กทุกคนบอกว่ามีความกระตือรือร้นมากเลยวันนี้แบบว่าจะโดนอะไรวะเนี่ยนะจะเจออะไรวะเนี่ยงั้นเราจะทำให้เด็กเราอ่ะมีความกระหายที่อยากจะมาเรียนกับเรานะมีความรู้สึกว่าท้าทาย งั้นถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ได้ทุกคนก็จะแบบเออมีความกระตือรือร้นที่อยากจะเรียนรู้ตลอดเวลา นะอันนี้ผมผมเชื่อว่าเป็นเทคนิคที่ครูแต่ละคนต้องพยายาม
ค่ะ ค่ะ มีอาจารย์ เอ่อ ชัยวัฒน์ คุณชัยวัฒน์เห็นถูกนะคะ ไม่ทราบอ่านชื่อถูกหรือเปล่า แชร์ว่าเป็นเรื่องปกติครับ วางยาก็คือการสร้างปัญหาเพื่อให้เด็กคิดกระบวนการคิดในการแก้ปัญหา นี่ก็มีผู้ฟังของเราแชร์ขึ้นมาด้วยเกี่ยวกับการวางยาของทีม Facilitator พวกเรานะคะ ค่ะ
เมื่อเมื่อครู่นี้มีแชทมาจากน้องอีฟบอกว่าอาจารย์กุสุมาอยากจะถามด้วยฮะท่านถ้าอาจารย์เอ่อยังยังอยู่ในห้องเอ่อถามได้เลยนะฮะ
อาจารย์อยู่ไหมคะ
อ่าทีนี้อ่าทีนี้เอาอาจารย์เชิญอาจารย์เลยครับ
เปิดไมค์ยังไง
เชิญเลยค่ะ
ได้ยินเสียงพี่ไหมไมค์พี่เปิดแล้วได้ยินไหมคะคุณพี่คะ
ได้ยินแล้วอาจารย์ได้ยินแล้วครับผม
ครับครับ
คือพี่อ่ะหนึ่งชื่นชมอาจารย์ดำรงได้เยี่ยมมากเลยคือดูเหมือนเหมือนที่ทุกคนพูดมันทรงพลัง เราอยากสอนเราอยากให้ครูเราเราสอนแบบนี้ได้ยินไหมยังคะ ได้ยินไหม
ครับครับ
ชื่นชมนะคะอาจารย์ดำรงแต่พี่เชื่อว่า
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ตลอดตลอดระยะเวลาที่อาจารย์เริ่มทำมาจนถึงวันนี้ อาจารย์ต้องมีหลุมดำหลุมพรางมีปัญหาอะไรที่จุกจิกสะกิดใจแต่อาจารย์ข้ามผ่านมันมาได้หมด พอแชร์ประสบการณ์ได้ไหมคะ ว่าอะไรที่อาจารย์คิดว่า ครูอีกหลายท่านที่สอนแบบนี้อาจจะติดหลุมพรางตรงนั้นแล้วก็ไม่สามารถก้าวผ่านได้เหมือนกัน มีบ้างไหมคะ
หลุมพรางเออหลุมพรางหรือความท้าทายของครู
ก็ เอ่อผมผมคิดว่าอันดับที่หนึ่งเนี่ยผมมาเป็นครูที่เทคนิคระยองเนี่ยปีสี่สี่เนี่ยผมสอนมายี่สิบปีแล้ว ผมก็ยังคิดทุกวันนี้ว่าสอนยังไม่ดีเนาะ คือยิ่งยิ่งตอนนี้มีสถานการณ์โรคระบาดโควิดด้วยเนี่ยผมต้องหาวิธีการสอนใหม่เหมือนกัน นะครับเพราะว่าถ้าเราถ้าเรายังมองว่าทุกอย่างเป็นปัญหาเนี่ยเด็กไม่ได้เรียน นะครับ เอาผมแยกเป็นสองประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งเนี่ยอย่างที่ถ้าผมอธิบายมาเนี่ยผมพยายามให้นักศึกษาผมรู้เป้าหมายและตัวตน ถ้านักศึกษาผมเนี่ยรู้ว่าไม่ชอบทางเทคนิคอล สมมุติว่าคุณไปชอบศิลปะผมเชียร์เขาเลยว่าออกเถอะ คุณไปเดินทางเส้นทางคุณดีกว่านางศิลปะนะครับคุณคุณอย่าฝืนอย่าฝืนกับสิ่งที่คุณเรียนนะครับฉะนั้นพยายามให้นักศึกษาเข้าใจก่อนนะครับว่าคุณต้องการเรียนอะไรชอบอะไร นั้นอันนี้คือให้เข้าใจเป้าหมายของตัวเอง ส่วนปัญหาที่ผมเกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่า ผมเลือกทางเดินนี้เนี่ยทุกอย่างไม่ใช่ปัญหานะ ทุกอย่างคือสิ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราจะต้องปรับเปลี่ยนเหมือนกับว่า mindset ที่หลักๆเลยนะครับ เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสให้ได้นะครับถ้าเราสามารถมองทุกอย่างนะครับว่ามันเป็นโอกาสนะครับแล้วก็หาวิธีเนี่ยผมเชื่อว่าทุกอย่างทำได้นะครับทุกอย่างทำได้แล้วตลอดแวดวงที่เป็นครูมาเนี่ยผมเชื่อว่า ทุกท่านเจอคนนู้นคนนี้มากมายทุกคนชอบช่วยเรื่องการศึกษามาก นะครับทุกคนอยากให้โอกาสทางการศึกษาฉะนั้นถ้ามันมีโอกาสเนี่ยผมอยากให้ทุกคนรับเหมือนวันนี้ทุกคนมานั่งฟังทุกคนอาจจะ เพิ่มเพิ่งเริ่มหรือว่าฟังตัวผมเองเนี่ยผมก็ฟังฟังฟังแล้วก็ลองมาคิดแล้วก็ไม่ต้องไปยึดติดกับทฤษฎีมาก นะครับพยายามทำแล้วปรับปรุงนะครับแล้วก็หาวิธีของตัวเองที่มันคิดว่าตัวเองมีอะไรตัวเองเจออะไรแล้วตัวเองอยากทำอะไรนะครับแล้วมันก็จะเกิด เกิดวิธีของตัวเองขึ้นมานะครับ แล้วก็ต้องบอกนะครับว่าเออเป็นครูต้องมานั่งเขียนเอกสารเยอะแยะมากมายส่วนผมไม่ค่อยเขียนหรอก นะครับผมก็ไม่ค่อยเขียนนะครับเพราะว่าถ้าถ้าผมจะเขียนก็คือมันถึงจังหวะ เหมือนกับบอกว่า เออถ้ามันได้อารมณ์ได้ฟีลของตัวเองอะตัวเองถึงเริ่มทำ แต่ผมจะไม่ไม่มายึดกับมันตลอดว่าคุณต้องทำนะครับฉะนั้นทุกคนก็หาช่วงเวลาที่เหมาะสม นะครับฉะนั้นเราก็จะอยู่กับทุกปัญหาได้โดยที่เราแบบสบายสบายและมีความสุขครับ
โอเคขอบคุณอาจารย์ดำรงแล้วก็ขอบคุณอาจารย์กุสุมานะครับที่ที่ถามจุดนี้มา